ค่ะวันนี้พี่ป๊อปเปิลนะคะมารีวิวในส่วนของ hairpiece นะคะ ลูกค้าขานี่ก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมของเรานะคะ จะมีกิ๊บอยู่ ห้า ตัวค่ะ เป็นกิ๊บป๊อปแปะนะคะ สามารถที่จะติดเองได้เลยนะคะ แต่อันนี้พี่ป๊อปเปิลก็จะติดให้กับลูกค้าไปเลยน้องมาอุดหนุนประจำเลยนะคะ ใส่สวยแล้วก็เสริมบุคลิกได้ แบบเหมือนเราไปทำผมใหม่เป็นงุ้มๆเป็นทรงแบบหรูหราตลอดเวลานะเนาะเสริมบุคลิกได้ อันนี้ก็เราก็แบ่งผมแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็ติดตัวตรงกลางก่อน คือถ้าเราอยากให้มันยาวกว่านี้เราก็ติดลงต่ำนะคะ อยากให้มันเนียนก็ติดสูงๆหน่อย แต่ต้องสูงตามขนาดผมของเรานะคะ มันถึงจะสวย นี่พอเราติดไปปุ๊บแล้วก็ นี่ติดเสร็จแล้ว แล้วก็ปล่อยผมทับได้เลย คือเสริมความหนาความยาวของผมของเราได้ คือทำให้ดูมีวอลลุ่มขึ้นนะคะ ให้มันยาวอีกไหมหรือว่าเอาแค่นี้ คือให้มันดูเป็นงุ้มๆปลายๆเสริมความหนาสวยมากเลย ขอดูยืน <laughs> ขอขอดูแบบยืนเขาก็จะดูมีวอลลุ่มเนาะอืมหรูหราเนี่ยเหมือนแบบทรงผมใหม่เลย สวยนะคะ รุ่นนี้เป็นโปรสามร้อยห้าสิบนะคะ จากห้าเก้าเก้าสาได้รีดได้ใช้ทนมากนะคะ ขอบคุณลูกค้ารีวิวมากค่ะ สวย